โซเชียลถาม เมียหลวงทนได้ยังไง แห่ขุดสาวปริศนาหนุ่ม กะลาพยายามเปิดตัว แฟนคลับผิดหวังหนักมาก เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบกันแต่งงานกันมานาน จนสร้างครอบครัวมีทายาทด้วยกัน ระหว่างหนุ่ม กะลาและภรรยาสาวจูนเพ็ญชุลี ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ถูกจับตามองความสัมพันธ์ หลังจากที่หนุ่ม กะลาถูกโยงข่าวเมาส์ นักร้องเสียงนุ่ม ควงเมียน้อยเที่ยวเมืองนอก ทับรอยภรรยาหลวง ซึ่งหลายคนรอคำตอบที่ชัดเจนว่าจริงหรือไม่ แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านไปย้อนเส้นทางรักของทั้งคู่กันค่ะ ซึ่งหนุ่ม กะลาเคยเปิดใจเล่าไว้ในรายการ เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม อี พี ที่ ห้าสิบสอง โดยบอกว่าคบกันมานานกว่า ยี่สิบหก ปี ก่อนจะเป็นภรรยา ก่อนออกเทป สาม ปี เส้นทางรักเริ่มจากผมจีบเขาตอนม สี่ เขาเป็นเด็กต่างโรงเรียน ผมไม่ได้จีบเขานะครับ ผมจีบพี่เขา ผมเรียนวงโย พี่สาวเขาหน้าคล้ายลูกครึ่ง ผมชอบพี่สาวเขามากเลย เป่าแต่ไปนั่งมองหน้าพี่เขาไป แล้วบังเอิญว่าพี่เขาไม่ชอบผม ผมเป็นคนสมุทรปราการ ส่วนภรรยาเป็นเด็กกรุงเทพ ปิดเทอมก็มานอนบ้านสวน บ้านของพี่สาว เขาก็มานั่งดูซ้อมวงโย จีบพี่เขาไม่ได้ เห็นน้องสาวนั่งอยู่ก็คิดว่า ถ้าไม่ได้พี่ได้น้องก็โอเคนะผมเห็นเขานั่งอยู่ก็ชอบ ชอบมากเลย กว่าจะได้เบอร์เขาต้องขอพี่สาวเขาไงครับ ในช่วงตกต่ำเขาไม่ได้ไปไหนเลย ความเป็นผมในวันนี้ การตัดสินใจสำคัญหลายครั้งในชีวิตมีเขาอยู่ การเลือกทางไหนที่สำคัญมากๆ คือเกิดจากเขานี่แหละ เคยมีคำพูดหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นซื้อบ้านใหม่ยังไม่มีแอร์ เพิ่งย้ายเข้ามา หน้าร้อนก็ร้อนมาก เลยบอกเขาว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เธอจะลำบาก หลังจากวันนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงวันนี้